สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการแก้จนคนตานีค่ะ ดำเนินรายการโดยดิฉันพัชรายิ่งดำนุ่นค่ะ ซึ่งรายการของเรานะคะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพทค่ะ โครงการพัฒนาและยกระดับการจัดการเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อการขจัดความยากจนและการสร้างโอกาสทางสังคม กรณีศึกษาพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะและวันนี้นะคะทางรายการของเราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมพรช่วยอารี ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการมอปัตตานีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณพัชราครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้จะมาติดตามนะคะในประเด็นเรื่องของระบบสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจ หรือ Decision Support System ดี เอส เอส ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นกลไกสำคัญนะคะในการพัฒนาประสิทธิภาพของการแก้ไขปัญหาความยากจนจังหวัดปัตตานีของเราอย่างเป็นรูปธรรมเบ็ดเสร็จและยั่งยืนค่ะ อาจารย์คะในส่วนของการออกแบบระบบอันนี้นะคะ เรามีการจัดวางตัวระบบการออกแบบและการใช้งานเพื่อประโยชน์ในภารกิจของการแก้จนอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ เบื้องต้นก็คือมันมีคำถามอยู่นะครับ ท่านผู้ชมท่านคุณพัชราครับ
ค่ะ
ก็คือว่า
ค่ะ
เราต้องการจะรู้ว่าพี่น้องคนจนเนี่ยนะครับหรือครัวเรือนครัวเรือนเป้าหมายเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องหาให้เจอว่าอยู่ตรงไหน นั่นหมายความว่าปกติก็คืออาจจะได้ข้อมูลมาจากข้อมูลนำเข้าอาจจะมาจาก
อืม
ที พี Map หรือว่าจากแหล่งข้อมูลต่างๆของจังหวัดของพื้นที่ของระดับประเทศนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะ ที พี Map เนี่ยเป็นข้อมูลนำเข้า เราก็มาดูว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับที่มีครัวเรือนเป้าหมายในครัวเรือนยากจนเนี่ยนะมีครัวเรือนไหนบ้างนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ครัวเรือนเหล่านี้อยู่ที่ไหนด้วย นั่นหมายความว่าต้องไปหาให้เจอคือครัวเรือนไหน
อาใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่ไหนนะครับ ไปหาเจอก็อาจจะเข้าไปสอบทานดูที่ว่ายังอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของความยากจนนี้จริงหรือเปล่านะครับตามเกณฑ์ของทุนทั้งห้าด้านนะ
ค่ะ อืม อืม
ทุนมนุษย์ ทุนกายภาพนะครับ
ค่ะ
ทุนการเงิน ทุนธรรมชาติ และก็ทุนทางสังคม
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งห้าทุนนี้จะถูก ตรวจสอบด้วย คืออาจจะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งห้าทุนนี้มาประมวลผลกัน โดยมาดูว่าแต่ละทุนเนี่ยมีศักยภาพของแต่ละครัวเรือนนั้นอย่างไร
ค่ะ
เราก็จะเอาศักยภาพทั้งหมดเนี่ยมาจัดเป็นระบบนะ เพื่อจะมาวิเคราะห์ของความเป็น
อืม
ลักษณะของเฉพาะของครัวเรือนนี้ และเพื่อที่จะมาดูว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะทำเป็นโครงการ ก็ข้อมูลนี้ก็คือสำคัญนะครับก็คือเราทำกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า
ค่ะ
และ หกสิบหก อย่างนี้นะครับ โดยปัตตานีเนี่ยเป็นจังหวัดแรกนะครับในการนำร่องของเฟสแรกในปี หกสาม
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ภาคใต้ก็จะมีมาประมาณสี่จังหวัดนะรวมปัตตานีด้วยก็จะเพิ่มพัทลุงนราธิวาสและก็ยะลาด้วยนะครับ
อืม
เข้ามาเป็นโครงการ
ค่ะ
พัฒนาพื้นที่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้
ค่ะ
คราวนี้ข้อมูลเนี่ยมันเป็นฐานหลักที่จะชี้ทิศทางนะครับว่า เราจะทำอะไรกับกลุ่มพี่น้องเหล่านี้เพื่อจะยกระดับความเป็นอยู่ความ
อืม ค่ะคุณภาพชีวิตของเขาค่ะ
ที่ คุณภาพชีวิตที่ยังเป็นประเด็นอยู่เนี่ยยกให้สูงขึ้นโดยการร่วมคิดร่วมทำไปด้วยกันนะครับ
อืม
นั่นหมายความว่าก็จะมีจัดการทำช่วงแรกก็จะเป็น
ค่ะ
Pilot Project นะเป็นโครงการนำร่อง หลังจากนั้นก็จะมี Operating Model นะครับเป็นเป็นโมเดลในการที่จะลงไปดำเนินการเชิงปฏิบัติการนะครับในพื้นที่ต่างๆ
ค่ะ อืม
ซึ่งก็จะมีกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งจะมีครัวเรือนเป้าหมายเนี่ยอยู่ในนั้นด้วย ครัวเรือนยากจนอยู่ในนั้นด้วย
ค่ะ
มาร่วมกันยกระดับไปด้วยกัน โดยการจัดการเรื่องอาชีพเรื่องศักยภาพของพื้นที่
อืม
โดยมีทั้งเรื่องของทุนมนุษย์ ทุนกายภาพ ทุน
ค่ะ
ทางการเงิน ทุนทางธรรมชาติ
ค่ะ
ทุนสังคมเนี่ยนะครับ ไปร่วมจัดการ จริงๆ ทุนมนุษย์เนี่ยมันจะรวมไปด้วยเรื่องว่าสุขภาพเป็นอย่างไร การศึกษาเป็นอย่างไร
อืม
รายได้เป็นอย่างไร สรรพสิ่งของความเป็นตัวในในในครัวเรือนเนี่ยมีอยู่กี่คนของบุคคลและครัวเรือนใช่ของบุคคลและก็ของครัวเรือน
อืม ของบุคคลและครัวเรือน ค่ะ
พอมาทุนตัวทุนทางกายภาพเนี่ยแปลว่าด้วยเรื่องของบ้านของเขาเป็นอย่างไร
ค่ะอา สภาพโครงสร้างที่อยู่อาศัย
ดินน้ำ
ค่ะ
ดินน้ำลมไฟบริเวณทั้งหมดนั้นเป็นไง infrastructure พื้นฐานนะครับเป็นอย่างไรนะครับสวัสดิการต่างๆนะครับเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตอะไรทั้งหลายเหล่านี้เขาเข้าถึงได้ไหมอย่างนี้สวัสดิการทั้งหลายเหล่านี้
อืม ค่ะ อื ม
ทุนที่สามก็ว่าด้วยเรื่องของการเงินก็ว่าด้วยเรื่องเงินก็มามาถึงเรื่องรายได้
ค่ะ
เรื่องเงินออมนะครับเรื่องของ การอะไรนะการ กู้หนี้ยืมสินอะไรพวกนี้นะทั้งหมดเนี่ยเศรษฐกิจของเขาในครัวเรือนเป็นอย่างไรนะอันนี้ก็มาถึงกระบวนการตรงนี้
ค่ะรายได้นะคะของเขาค่ะ อืม
นะครับต่อมาก็คือทุนธรรมชาติเนี่ยก็จะเป็นว่าด้วยเรื่องว่าบริบทของบ้านของเขาเนี่ยอยู่ในสภาพพื้นที่แบบไหนสามารถจะใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่แถวๆนั้นนะมายกระดับความเป็นครัวเรือนเนี่ยขึ้นมาติดทับอ่าไม่เหมือนกันบริบทไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม อา ค่ะ อืมติดแม่น้ำติดทะเลภูเขา <chuckles> ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็บริบทแบบนี้ควรจะบริหารจัดการแบบไหนดึงวินเล
อาช่วยช่วยเขาอย่างไรอืม
ดึงไอ้เขาเรียกว่าโปรไฟล์ของหมู่บ้านตรงตำบลเนี่ยขึ้นมาดูว่า
อืม
ลักษณะที่สูงที่ต่ำยังไงเหมาะกับการเพาะเพาะปลูกอะไรอาชีพอะไรที่ทำกันอย่างนี้ก็เอามา
ค่ะ
ดูแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติจะเป็นแม่น้ำจะเป็นป่าเขาจะเป็นนู่นนี่นั่นเนี่ยเรื่องสวนไรนาที่มันมี
ค่ะ
ทั้งพื้นที่สาธารณะอย่างนี้จะดึงมาทำแบบไหนได้บ้าง
อืม
ในส่วนของทุนที่ห้าเนี่ยจะเป็นทุนทางสังคมเนี่ยนะครับก็จะว่าด้วยเรื่องว่าครัวเรือนเหล่านี้
สังคมอืม
เขาได้มีการไปช่วยไปร่วม
ค่ะ ค่ะรวมกลุ่ม
อ่า ไปร่วมรวมกลุ่มกันเป็นอย่างไรกรณีมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเขาร่วมกลุ่มอย่างไรบ้างซึ่งซึ่งทุนที่ห้าเนี่ยที่เราเจอก็คือค่อนข้าง
ค่ะ อื ม ค่ะ ยังน้อยอยู่
ค่อนข้างน้อยก็คือหมายความว่าความหมายก็คือค่าของทุนเนี่ยจะอยู่ระดับต่ำสุดก็คืออยู่ลำบากนะแปลว่า
อืม ค่ะ
แปลว่าอะไรแปลว่าครัวเรือนเป้าหมายเนี่ยจำเป็นจะต้องทำภารกิจของครัวเรือนเองเพื่อให้ครัวเองครัวเรือนของตัวเองเนี่ย
ใช่ต้องเพื่อความอยู่รอดของตัวเองก็เลยไม่ได้ไป
อยู่รอดของตัวเอง อาจจะไม่ได้ไปร่วมกลุ่มไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมกับคนอื่นสักเท่าไหร่อย่างนี้ครับอันนี้มันจะเป็น
รวมกลุ่มไม่ได้ไปร่วมกันอืม อื มค่ะ
อีกบริบทหนึ่งอ่านั่นก็คือเป็นจุดหนึ่งที่ที่อาจจะต้องนำไปสู่เรื่องของทำอย่างไรให้มันเกิดการ
อืมการรวมตัวกัน
รวมตัวแลกเปลี่ยนกันแล้วมันจะช่วยยก
อื
กันและกันไปด้วยกันอย่างนี้นะครับครัวเรือนที่เขารอดแล้วเขาก็อาจจะมาร่วมในกลุ่มแล้วก็อาจจะเดินไปด้วยกันอย่างนี้ครับอ่ามันอาจจะเกิดวิสาหกิจบางอย่างที่เกิดขึ้นระดับครัวเรือนระดับ
มใช่ค่ะ ค่ะ อืม หนุนเสริมกันไป ค่ะ อืม
ชุมชนระดับกลุ่มอย่างนี้นะครับประมาณนี้เกิดได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวข้อมูลเหล่านี้จะเป็นตัวชี้ให้วิ่งไปนะสมมติว่าถ้าเราไปดูของปัตตานีนะ
อืม อา เดี๋ยวเราจะไปชมภาพ
เราไปชมที่ปัตตานีเนี่ยเราก็จะเห็นนะตรงนี้ว่าครัวเรือนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าข้อมูลนี้จะรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่าง
อย่างนี้
คนที่จะเอาข้อมูลนี้ไปใช้นี่ก็ง่ายเลยสิคะอาจารย์คลิกเข้าไปจะรู้หมดเลย
ครับ ครับ ใช่ครับก็คือเขาจะรู้จนเราเราซูมเข้าไปมันจะไปถึงระดับอ่าอย่างนี้สมมุติว่าไปที่พื้นที่
ค่ะ อืม อาอาจารย์จะโชว์ให้เห็นนะคะ
อ่า พื้นที่นี้นะครับอ่า นะครับเราก็จะเห็นว่าเนี่ยครัวเรือนอยู่ตรงไหน
สีเหลือง ๆ นี่คืออะไรคะอาจารย์?
คราวนี้ตรงนี้จะถูกแบ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมอาจจะภาพรวมผมถอยไปก่อนนะครับ
อืม อา
พอถอยไปเนี่ยนะครับ
ให้เห็นตัวโครงสร้าง
อ่า ใช่ครับมันก็จะเอาเป็นว่าผม
นะคะ
ยกตรงนี้มาก่อนนะยกเฉพาะโชว์เฉพาะปัตตานีนะครับเดี๋ยวยะลานราธิวาส
ค่ะ
เราเอาออกนะครับเอาที่ปัตตานีก่อนนะครับเราก็จะได้เห็น
อาได้ค่ะอาจารย์
จังหวัดปัตตานีทั้งหมด
แผนที่นะคะ นี่เราจะไปชมกัน
อ่า
อานะคะ
ใช่ครับ คราวนี้ก็คือมันจะมีอันนี้มีสายน้ำแทรกกันไปด้วยเพื่อจะให้เห็นอันนี้เวลาเกิดภัยพิบัตินะว่าน้ำ
ใช่ค่ะ อื
ท่วมพื้นที่ตรงไหนบ้างเหมือนตอนนี้เรากำลังวิเคราะห์กันว่าน้ำท่วมพื้นที่ครัวเรือนเปราะบางอย่างไรบ้างเนี่ยก็นำไปสู่นำไปสู่การจัดการในเชิงรุกเพื่อจะไปช่วยเขาเพราะว่าเขาเหมือนกับว่ามันโดนแบบว่า
ม อาที่ได้รับผลกระทบอืม
เขาเรียกว่าอะไรนะการ โดนซ้ำอ่ะพูดง่ายๆนะประมาณนั้นนะครับใช่
ค่ะ จากธรรมชาติ ภัยพิบัติทางธรรมชาติด้วย
สมมติเราซูมไปที่พื้นที่เนี่ยปะกาฮารังอย่างนี้นะครับเราก็จะเห็น
อา อันนี้เป็นพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบน้ำท่วมเป็นประจำนะคะ
อ่าอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะจะคลิกเข้าไปนะครับในครัวเรือนนี้ว่าเป็นใครอย่างนี้มันจะเห็นศักยภาพของ
อืม อืม จะโชว์ขึ้นมาข้อมูล
ของครัวเรือนใช่ซึ่งถ้าเราซูมเข้าไปในในตัวครัวเรือนเหล่านี้เราจะไปเอ็กซเรย์เขาได้ว่า
ค่ะ อืม
ข้อมูลเชิงลึกของเขานี่เป็นอย่างไรลักษณะของ
ค่ะ
ข้อมูลทั้งหลายเนี่ยแต่ละทุนเนี่ยนะครับลักษณะศักยภาพเป็นอย่างไรมันก็จะเห็นภาพของการ
อืม
ให้เห็นพัฒนาเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้ทุนมนุษย์ค่อนข้าง
ค่ะ
ค่อนข้างต่ำอย่างนี้ครับทุนธรรมชาติสูงนะครับทุน
อา ค่ะ
ทุนทางกายภาพสูงเนี่ยจะเอาทุนที่ดีๆเหล่านี้มาเกื้อหนุนด้านต่างๆได้อย่างไร
อื ม
อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าลักษณะข้อมูลจะนำไปสู่การตัดสินใจ ในเบื้องต้นได้นะครับว่าเราซูมเข้าไปในพื้นที่เนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ย
อืม ค่ะ
ชุมชนตรงนี้เราจะมีครัวเรือนเป้าหมายอยู่เยอะเลยแต่ว่าก็จะอยู่ใกล้ๆแม่น้ำเหล่านี้ตรงทั้งสองฝั่งเนี่ย
อืม อา แสดงว่าต้องวางแผนรับมือเรื่องภัยพิบัติไว้ด้วย
อ่าถ้าเรื่องภัยพิบัติก็ต้องใช่คราวนี้ถ้าเรื่องแบบอุดมสมบูรณ์มีใกล้แหล่งน้ำก็ใช่เพราะฉะนั้นศักยภาพ
ค่ะ อาก็ใช่ อาจะหนุนเสริมอย่างไร อามีศักยภาพมีอืม
มี ศักยภาพมีเพราะฉะนั้นดึงศักยภาพเหล่านี้มามาใช้อย่างไรให้ยกระดับคุณภาพชีวิตไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ครับ
สำคัญมากแสดงว่าข้อมูลอันนี้
ครับ
คือนอกจากจะช่วยตัดสินใจ มันต้องมาวิเคราะห์ด้วยนะคะอาจารย์
ใช่เขาต้องวิเคราะห์ในภาพรวมว่าเอ้ยนักวิชาการเห็นภาพแบบนี้
ค่ะ อา ทางจังหวัดหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะตัดสินใจอย่างไร
เกี่ยวข้องหน่วยงานปฏิบัติการจะทำอย่างไรมีโครงการอะไรอยู่แล้วบ้างไหมเฮ้ยมาแมทชิ่งกับข้อมูลของทางวิชาการของมหาลัยก่อนที่ว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เห็นปั๊บอ๋อแมทชิ่งกันแล้วน่าจะเป็นอย่างนี้อ่ะเอาไปสู่กระบวนการจัดการคือมีข้อมูล
อืม อืม ค่ะ
input
อา
นำเข้าก่อนจะปฏิบัติการในเรื่องโครงการต่างๆมันจะทำให้ตรงเป้าหมายและครัว
ค่ะ ได้มีการมาตรวจสอบมาตรวจเขาเรียกว่าสอบทานดูไหม
ครับ ใช่ ใช่ครับซึ่งครัวซึ่งพอเราเก็บข้อมูลเหล่านี้ครับครัวเรือนแต่ละครัวเรือนเขาจะมีการ
อาค่ะ ค่ะ
ให้ข้อมูลมาด้วยนะครับเราจะมีอย่างเช่นว่าเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นระบบนะที่เราทำกันมาก่อนหน้านี้แล้วเราก็ยังมีว่า
อื ม ค่ะ
มีข้อเสนอแนะจากผู้ให้ข้อมูลต่อหน่วยงานราชการอย่างไรบ้างจากครัวเรือนเหล่านี้นะครับ
อาโอ้ เสนอแนะมาเรียบร้อยแล้ว
เสนอแนะมาเรียบร้อยมันก็จะมีว่าอ่าใช่อย่างเสียงของจากชาวบ้าน
ว่าอยากให้ช่วยเหลืออย่างไร ยกตัวอย่างนะคะอาจารย์
นะอย่างเช่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวนี้นะครับบอกว่าอยากให้เพิ่มสวัสดิการผู้สูงอายุ
ค่ะ อา
วันก่อนท่านผู้ว่าเห็นท่านก็ถ่ายรูปไป
ค่ะ
capture แล้วมาลองมาดูนะแล้วก็คือสแกน
อื
คิวอาร์
ม
code นะไปก็จะเห็นว่าถ้าผู้นำก็สามารถจะสแกนสิ่งเหล่านี้ซึ่งสามารถจะเข้าได้และไปดูต่อ
อืมไปช่วย
แต่ว่าถ้าเราจะเจาะเชิงลึกลึกเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าหกคนนี้หกครัวเรือนนี้อยู่ตรงไหน
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราถ้าเราดำลงเราเราดำลงไปลึกๆเนี่ย
ค่ะ
ลงไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นว่าครัวเรือนเป้าหมายตรงนี้อยู่ตรงไหนบ้าง
อืม
ถ้าเราแบ่งกรุ๊ปทั้งหมดเนี่ยที่มีข้อมูลมากมาย
ค่ะ
ตรงนี้นะเยอะแยะไปหมดเนี่ยยาวพอสมควรนะนี่คือนี่คือแต่ละปีนะครับเพราะฉะนั้นเรามีความเป็นมาของครัวเรือนตั้งแต่ปีหกสามอย่างเนี้ย
ๆ ใช่ อืม โอ้โฮ หกสามหกสี่ หก
หกสามก็ต้องการจะสะท้อนอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นว่าต้องการจะสะท้อนเรื่องส่งเสริมอาชีพหน่อยได้ไหมไม่ได้ขอตังค์นะแต่ว่าช่วยส่งเสริมอาชีพฉันก็โอเคแล้ว
ค่ะ อืม อื ม ค่ะ แต่ละปีมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะอาจารย์แสดงว่ามันก็ต้องมีการอัปเดตข้อมูลตลอดนะคะ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเพราะ ใช่ครับ มันเป็นลักษณะว่าครัวเรือนอาจจะไม่ได้ตรงกันด้วยนะครับมันก็อาจจะสไลด์หรือว่าเลื่อนไปตามแต่ละจุดด้วยอ่าสำรวจกันไปนะครับอย่างเนี้ยพอ
อื ม อ๋อสำรวจกันไป ค่ะ
สองพันห้าร้อย อันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เราสำรวจทั้ง
ค่ะ
สิบสอง อำเภอ
อืม
เลยพอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครบค่ะ หกสิบสี่
นี่เราไปเจาะที่ยะหริ่งเลยนะเพราะฉะนั้นตัวนี้
อาเพราะว่าเป็นพื้นที่เป้าหมายของเราด้วยค่ะ
อ่าใช่ครับเพราะก็คือไปซูมที่อ่ามีครัวเรือนเป้าหมายเยอะๆหน่อยแล้วว่าจะทำยังไงกันดีก็เลยลงไป
ค่ะ อืม
โอ เอ็ม ก็ลงไปตามตาลีอายตามจุดต่างๆที่ยะหริ่งนะครับประมาณเนี้ยพอปีหกก็จะมีของข้อมูลขึ้นมาซึ่งนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้ทางทีม
อื ม ๆใช่ค่ะ อา
ทางทีมข้อมูล ดี เอส เอส ปัตตานีเนี่ยก็พยายามจะปรุงข้อมูลเหล่านี้ครับให้มันรู้สึกว่าเป็นข้อมูลที่
ค่ะ
ที่เอาไปกินได้ต้องทำความสะอาดข้อมูลก่อนอ่าทำความสะอาดข้อมูลเสร็จก็ต่อไปก็ไป
ค่ะใช้ง่าย อา
เอาไปชงข้อมูลเหล่านี้ว่าเนี่ยสมมุติว่า
ค่ะ เหมือนเป็นวัตถุดิบที่พร้อมเสิร์ฟอยู่แล้วนะคะอาจารย์แต่ว่าคนปรุงนี่ก็คือผู้บริหารจังหวัด
รายงาน ใช่ครับ ใช่ก็คือพร้อมเสิร์ฟ คนปรุง คุณคนคนปรุงต้องอาจจะมองว่าไปเก็บข้อมูลมาได้ข้อมูลดิบมาทีมวิชาการปรุงให้ก่อน
อืม อืม อ๋อวิชาการช่วยปรุง
แต่แต่การที่ปรุงเนี่ยผู้ที่จะ
รสชาติจะอร่อยไหม
ผู้ผู้จะกินผู้จะผู้จะกินสั่ง
<chuckles> ชอบไหมแบบนี้
ผู้สั่งเมนูคือหน่วยงานปฏิบัติการหรือหรือทางราชการหรือจังหวัดหรือหน่วยงานภาคีเนี่ย
ชอบ อาค่ะ อืม ค่ะ
ต้องการจะเอาเมนูอะไร
อาเสิร์ฟเมนูพร้อมนะคะ
เราก็เสิร์ฟเมนูเหล่านี้ให้เพราะฉะนั้น เช่นการศึกษาสูงสุดประถมนี่แบบนี้
ค่ะ
คือการศึกษาสูงสุดเนี่ยอยู่ระดับประถมศึกษาเนี่ยอยู่มีอยู่หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า
อืม
คนอย่างนี้ถามว่าเราจะไปเติมแบบไหนดีมีคนตกงานจากโควิด
อืม จะไปช่วยเขาอย่างไรอืม
มีคนตกงานจากโควิดเท่านี้
ค่ะ
คลิกเข้าไปก็จะเป็นครัวเรือนเพราะฉะนั้นครัวเรือนเหล่านี้เป็นใครอย่างนี้ครับมันก็จะออกข้อมูลก็จะออกมาอย่างนี้ครับแล้วก็
อืมโอ้โฮ เยอะ ค่ะ
นำไปสู่การจัดการต่อครับว่าเราจะส่งต่อครัวเรือนเหล่านี้ไปให้หน่วยงานไหนต่อมันก็จะเป็นการชงประเด็นทั้งห้ามิติ
อื ม ค่ะ อา ทั้งห้ามิติอา
นะครับอ่าทั้งห้าทั้งห้าด้านก็คือทั้งทุนมนุษย์นะครับอันนี้เราไปดึงค่าวิกฤตขึ้นมาเพราะฉะนั้นเวลาข้อมูลของของแบบแบบนี้ครับหน่วยงานเขาเห็นเขาสามารถจะช้อปปิ้ง
มนุษย์นะคะอา อาค่ะ อื
ข้อมูลนี้นะประเด็นนี้ตรงกับเขาประเด็นนี้อ่าเป็นของหน่วยงานเขาเลย
ม ค่ะจะเป็นด้านการศึกษา เป็นทางท่าน
ใช่
พมจ. นะคะทางเกษตร
อ่า
หรือว่าทางพัฒนา
ใช่ ครับ
ชุมชน อย่างเงี้ยนะคะ ไปช่วยหนุนเสริมอาชีพต่างๆได้
ใช่ครับ ด้านการเงินเป็นยังไงมีเป็นหนี้เยอะอย่างนี้ทำยังไง
อา อาสถาบันการเงินด้วย
ในเรื่องของทุนธรรมชาติอย่างนี้บ้านพังหรือเกิดจากภัยพิบัติเนี่ยทำยังไง
ค่ะ อื
เรื่องของทุนทางสังคมเนี่ยมีการได้ร่วมกลุ่มรวมกลุ่มกันบ้างไหมอะไรแบบนี้มากหรือน้อยอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง
ม ค่ะ อื ม
ซึ่งมันสามารถจะซูมไปแต่ละตอนได้เข้าไปแต่ละตอนแล้วมาลองดูกราฟกันอะไรแบบนี้นะไว้ก็จะเห็นภาพของข้อมูลต่างๆว่าเออ
ค่ะ ค่ะ อา
นู่นนี่นั่นยังไงเนี่ยก็แล้วแต่นะว่าเราจะคลิกเข้าไปที่บริบทตรงไหนอันนี้ก็จะเป็นให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งข้อมูลก็จะมีอยู่หลายหลายหลายมิตินะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า แสดงว่าระบบข้อมูลอันนี้นะคะ
ครับ
อ่า สารสนเทศเพื่อการตัดสินใจนะคะ ดี เอส เอส เป็นกลไกที่จะช่วย คือมอง ทำให้มองเห็นโอกาสง่ายมากของการที่เราจะ เอ่อ ไปแก้ปัญหาความยากจน ซึ่งแน่นอนที่อาจารย์ได้ช่วยแจกแจงว่ามันไม่ใช่แค่มิติในเชิงของโครงสร้างทางกายภาพ หรือว่าในมิติใดมิติหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่มันรวมของความเป็นมนุษย์ที่เราสามารถที่จะยกระดับเขาช่วยเหลือเขาได้อย่างไรบ้าง
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือประเด็นของความสุข อันนี้น่าจะเป็นตัว เอ่อ หนุนเสริมที่สำคัญนะคะ บางทีอาจจะ
ครับ
เอ่อ ฐานะอาจจะ เอ่อ ลำบาก แต่ว่าถ้าความสุขล้นเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ความยากลำบากนั้นก็มี แอคทีฟ ขึ้นนะคะมีพลังที่เราจะไปร่วมกลุ่มส่งเสริมอาชีพฝึกอาชีพอะไร
ครับ ครับ
เพิ่มมากขึ้นด้วย มันก็จะเป็นแรงส่งกัน
ครับ
นะคะ อ่า เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปที่สายท่านผู้ว่าสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ
จะ โอ้ได้เลยครับครับ
ตอนนี้
ได้ครับ
อ่า ทีมท่าน อ่า โทรเข้ามาร่วมรายการกับเรานะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ ท่านพาติมอสดียาโมนะคะ อยู่ในสายกับเราในช่วงนี้ค่ะ เอ่อ ท่านผู้ว่าคะ ในส่วนของภารกิจแก้จนคนตานีค่ะ ในส่วนของจังหวัดปัตตานีของเราได้มีการขับเคลื่อน เอ่อ ในภารกิจของการแก้จนเห็นผลเป็นรูปธรรมอย่างไรบ้างคะ ท่านผู้ว่าคะ
ก็ก็อยากจะนำเรียนอย่างนี้เนาะว่าในกระบวนการแก้จนของเราเนี่ยเราก็ดำเนินการมาหลายปีแล้วเนาะตั้งแต่จำได้ว่าจะอยู่ประมาณปีสองห้าหกสามจนจนถึงปัจจุบันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถามว่ารูปธรรมในการแก้ ที่เราเห็นผลนั้นจากนโยบายไปสู่ปฏิบัติเป็นอย่างไรบ้างคืออยากจะนำเรียนว่าในส่วนของจังหวัดปัตตานีนะคะในเชิงของระบบการบริหารการจัดการที่เราเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนคือ
ค่ะ
ระบบของการจัดทำฐานข้อมูลนะคะ ระยะของการแก้จนนโยบายแก้จนของเราเนี่ยแต่ระยะแรกๆเดิมเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ สำรวจข้อมูลออกแบบข้อมูลอะไรแล้วก็หลังจากนั้นก็นำมาสู่ของการทำงานร่วมกันกับทางมหาลัยสงขลานครินทร์ในการที่เราจะวางโครงสร้างระบบของฐานข้อมูลระบบของการจัดเก็บก็ ก็ฐานเดิมก็มาจาก ที พี แมท อะไรพวกนี้นะคะจากที
ค่ะ
พี แมท เนี่ยก็เข้ามาสู่ระบบของการวางข้อมูลในเชิงของการใช้ตัวเลขในเรื่องของ คนยากจนตามเกณฑ์จปทตามอะไรเสร็จแล้วก็เข้าไปสู่ในเรื่องของกระบวนการการจัดการในระดับของข้อมูลจะเชิงครัวเรือนจากบ้านไปสู่ระบบของการแก้ในเชิงของเชิงประเด็นบ้างเชิงพื้นที่บ้างเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อย่างจังหวัด ปัตตานีแรกๆเนี่ยที่ทำงานร่วมกับทางมอจะเป็นเรื่องของการแก้ในระดับหมู่บ้านเนาะ
อืมค่ะท่าน
สองสามหมู่บ้านที่อยู่ในฝั่งของบ้านกลางบ้างบ้าน ที่อยู่กะหงบ้างอะไรพวกนี้เนาะสองสามบ้านแล้วก็จะระดับหมู่บ้านก็เข้ามาสู่ในระดับของตำบล เนาะตำบลเสร็จแล้วก็มาสู่ในระดับของ
ค่ะ
ประเด็นเชิงประเด็นก่อนอ่าเชิงประเด็นของปัญหาอย่างเช่นหมู่บ้านยากจนชายอ่าวชายฝั่งอะไรอย่างนี้อย่างเชิงประเด็นก็มาสู่ของระเบิดอำเภอคืออำเภอยะหริ่งเนาะที่เป็นอำเภอนำร่องแล้วก็ไปสู่ของการการขยายใช่แล้วก็อย่างเชิงตำบลที่เราเห็นชัดๆก็คือการพัฒนาของแก้ยากจนของตำบลตะลีอายอำเภอยะหริ่งนะคะอันนี้จะเห็นค่อนข้างชัดแล้วก็ล่าสุดก็จะ
ค่ะ อืมค่ะเป็นพื้นที่นำร่อง ค่ะ ค่ะ
อำเภอยะหริ่งเนาะอำเภอนะยะหริ่งนี่เป็นฐานแต่เรียกว่าเออความยากจนกระจุกอยู่ที่นั่นเป็นเบอร์ต้นๆเนาะ
ค่ะท่าน
ก็เลยก็ไปสู่แก้ในระดับของอำเภอจะอำเภอก็ไปสู่ตอนนี้ก็จะเข้าไปสู่ของการขยายหกอำเภอเนาะเพิ่มอีกห้าอำเภอเป็นอำเภอชายฝั่งทั้งหมดที่มีความยากจนนะเนี่ยอันนี้คือความเป็นรูปธรรมชัดเจนในเชิงของการจัดทำฐานข้อมูลร่วมกันไปสู่ของการติดตามที่ยังเป็นระบบ
อืม ค่ะข้อมูล ค่ะ
จากตั้งแต่ฐานแรกเลยตั้งแต่ข้อเท็จจริงจนไปถึงการ รีเอ็กซเรย์หรืออะไรทุกอย่างส่วนจังหวัดเองจังหวัดก็ได้มีการรีเอ็กซเรย์เช่นกันเนี่ยก็โดยใช้ฐานข้อมูลร่วมกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ท่านจะได้ติดตามต่อไปในช่วงนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าที่ให้เกียรติร่วมรายการในช่วงนี้นะคะท่าน ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ นั่นเป็นสายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ นางพาติมอสดียามูค่ะ กับประเด็นเรื่องของการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาความยากจนนะคะ โดยสิ่งที่ท่านผู้ว่าได้เน้นย้ำก็จะเห็นว่าการนำข้อมูลนะคะ จากฐานข้อมูลที่อาจจะมีหลายฐานข้อมูล แต่ว่ามันจะต้องมาเป็นฐานที่เป็นฐานกลางนะคะ แล้วก็การขับเคลื่อนที่ท่านผู้ว่าพูดถึงศูนย์ประสานงานการแก้จน ซึ่งก็อยู่ที่มอปัตตานีของเราด้วยนะ ดังนั้นก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะได้เห็นการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติที่ดีขึ้นค่ะ อาจารย์ได้ติดตามในช่วงสัมภาษณ์แล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ มีข้อสังเกตหรือว่าเพิ่มเติมอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ครับก็คือเห็นความเชื่อมโยงนะในการทำงานร่วมกันทั้งภาควิชาการ
อืม
ภาคปฏิบัติการ และก็ภาคบริหารในภาพรวมของจังหวัดอย่างนี้ครับจะเห็นองค์รวมของการทำงานร่วมกันอย่างนี้ครับซึ่งก็ยังมีบางจุดแหละที่เราอาจจะในทางวิชาการที่อาจจะต้องมาพยายามปรุงข้อมูลเหล่านี้ครับให้
ค่ะ ค่ะ
ให้มันให้มันน่าทานมากขึ้นหรือว่าเฉพาะกลุ่มแล้วก็ตอบโจทย์ในหลายๆกลุ่มได้ด้วยแล้วก็อาจจะดึงโจทย์บางอย่างที่
อืม ค่ะ
ไปหนุนเสริมให้กับคณะคณะของในภายในมหาวิทยาลัยนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ใช่เราก็มีคณะที่ทำงานร่วมกันเยอะมาก
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็สามารถจะชงว่าประเด็นนี้ประเด็นนวัตกรรม
อา
ในเรื่องของการประมงอย่างนี้จะจัดการยังไงเรื่องประมงน้ำจืดจะจัดการยังไง
ค่ะ อืม
เรื่องของในพื้นที่ปลูกข้าวจะทำยังไงจะ
อืม
ยกระดับมาไหมหรือว่าจะปรับกระบวนการใช้งานของพื้นที่ยังไงในเรื่องของภัยพิบัติจะไปดำเนินการแบบไหนดีที่จะเตรียมความพร้อมในเรื่องพลังงานที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงบางครัวเรือนเมื่อกี้ที่ให้เห็นเป็นตัวอย่างหรือว่ายังไปพ่วงไฟอยู่กับคนอื่นแล้วก็จ่ายกันเป็นทอดๆอะไรแบบนี้นี่ซึ่งจุดเหล่านี้ครับเอาข้อมูลเหล่านี้มาแล้วก็อาจจะชงให้เห็นเพื่อที่จะชี้ตรงนี้ไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพมจ.นะครับเรื่องพช.
ค่ะ ค่ะ อื ม อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
พวช.นะครับหรือว่าพลังงานจังหวัดหรือว่าเรื่องของประมงนะครับสำนักงานเกษตรอย่างนี้ครับหรือว่าสกร.อย่าง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้หรือกศน.เดิมอย่างนี้นะครับเนี่ยก็
อืมค่ะ ด้านการศึกษาด้วย
หลายๆอย่างก็จะผสมผสานกันไป
ค่ะ
ส่งไปซึ่งผมคิดว่าทั้งในภาพรวมของภาพกลางหน่วยงานที่อยู่ในระดับภาพกลางและก็ภาพจังหวัดอย่างนี้ครับก็จะได้ช่วยกันประสานงานซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นมิติที่ดีแล้วก็ค่อยๆแน่นแฟ้นมากขึ้นในเรื่องของการใช้ข้อมูลเป็นสื่อกลางในการที่จะช่วยกันชี้เป้ากันครับ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ อา ใช่ค่ะ และนี่คือในภารกิจสำคัญของการแก้จนคนตานีนะคะ ที่เราเห็นประโยชน์จากระบบสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจนะคะ Decision Support System หรือ ดี เอส เอส นะคะ ที่ทางนักวิชาการนักวิจัยของมอปัตตานีของเรานะคะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสมพรช่วยอารี และทีมงานที่เราร่วมกันทำงานแล้วก็ขับเคลื่อนในประเด็นนี้ แล้วก็เชื่อมั่นว่าการนำข้อมูลนะที่จะช่วยทั้งให้เห็น เป้าสำคัญแล้วก็เมื่อสักครู่นะคะในเรื่องของการติดตามด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนที่จะทำให้การส่งต่อข้อมูลหรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจและการขับเคลื่อนต่อเนี่ยจะได้เห็นผลเป็นรูปธรรมนะคะอย่างเบ็ดเสร็จและยั่งยืนต่อไปค่ะวันนี้รายการของเราขอบพระคุณด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมพรช่วยอารีผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการมอ.ปัตตานีที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ